สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
มื้อนี้ให้น้องปูนาตำบักยุ่มให้กินเด้อปิดมาจากต้นใหม่ๆเนาะนี่บักยุ่มเฮา
แม่ เอองั้นเราก็เกิดตามอันนี้เลยเนาะ
ต้นบักยุ่มเฮาเด้อมาใหม่ๆเนาะนี่
เกิดอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเนาะ
เด้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เอาบักใหญ่
ตำบักยุ่มใส่ขิงเด้อท่านผู้ชมเด้อตำบักยุ่มใส่ขิงเนาะ
เนาะ ใส่ขิงเนาะ
เอาน้องปูนาปิดล้างเด้อ
อ้าว เอาเป็นหมากนะ
ปิดเป็นหมากเป็นหมาก
นี่เป็นหมากเป็นหมากเนาะล่ะมันจะแบบขี้ดินออกเนาะ
ตำเบิดในเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ทานคนน่ะ
ตำเบิดใน
ถ้าตำเบิดน่ะก็ต้องตำค่อยๆเนาะเพราะว่าน้ำมันจะฟุ้ง น้ำในบักยมมันจะฟุ้งเนาะ ค่อยตำเนาะ
ก็ใช้ต้นบักยุ่มเฮา อ่ะน้องนาถือให้เป็นสีสันเด้อ เพิ่มสีสันให้น้องปูนา นี่ลนเลย
หมากยมเป็นหลายเนาะหมากม่วงก็เป็นหลายหมากขามก็หลายเนาะ หมากขามก็เป็นหลายหลายมีหลายหมากไม้หลายอย่าง
เพื่อนน้องนามีบักไม้หลายอย่างเด้อ ไปเที่ยวดินได้เด้อ
มัน อ่ะส่ำนี้เนาะโคกข้าวหน่อยเนาะ
อีกหน่อยหนึ่ง เด้ ตำบักยุ่มใส่ขิงเคยกินบ่ ถ้าขิงอ่อนเนาะเลือกเอาตัวอ่อน เอาตัวปลายมันจะอ่อน
กลิ่นจะหอมเนาะมันจะหอมขิง
น้ำปลา ปลาแดก แป้งนัว
บ่แม่น
เออบ่แม่น
เกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล บักพริก
กระเทียม
กระเทียม เบิดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอย่าง
คนที่มักใช้อันนั้นปลาแดกก็ใส่ปลาแดกเนาะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เราจะใส่เป็นตำใส่น้ำปลาเนาะ
แม่นแล้ว อ่ะ โอ้ยน้องนาขายาวนั่งยากแน่
อันนี้ตักออกก่อนบ่เนาะ
บ่ตักก็ได้ เพราะว่าตำแจ่วเมื่อกี้นี่
ตำใส่เลยบ่
หรือว่าตักบ่ ล้างก่อนเนาะ
ล้างบักยมก่อน เอาใส่ข้างหลังเลย เดี๋ยว ใส่พอดีแหละสามเราตำบักพริกแล้วแช่มันออก ต้องเอาออกก่อนนะนี่น่ะ
เอาก่อนบ่ ตักใส่นี้เลยก็ได้
ล้างอีกติล้างอีกก่อน
เด้ บักยมส้มหวานเด้อท่านผู้ชมเด้อ จั่งตำได้เด้อ ถ้าหวานอย่างเดียวนี่ ตำเนี่ยมันสิหวานโพดเนาะ มันสิบ่เป็น มันสิบ่ส้มเนาะ
แม่มันสิหวานเลี่ยน
เมื่อกี้นี่แจ่วเราตำเมื่อกี้นี่เอาออกก่อน น้องปูนา มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะ ไผมักบ่เผ็ดก็ตำบ่เผ็ดเด้อ ส้มหวานนวด
ใส่สอง
ปรุงตามใจมักเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด
แต่ว่าสูตรบ้านน้องนานี่
หก
ตำใส่นั่นเนาะ ตำใส่ขิงเนาะ
เจ็ด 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 เจ็ดอันพอบ่ กระเทียมหัวหนึ่งเนาะ กระเทียมงีบหนึ่งเนาะ กระเทียม ใส่เกลือก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้มันกระเด็นเข้าตาเนาะ มื้อนี้น้องปูนามีตัวช่วยใส่แว่นเนาะ
น้องปูนามีแว่นบ่ให้กระเด็นบ่ให้ผงใส่ตาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เพราะว่ามักยมหั้น
ตำยากเนาะ
มันตำยากเนาะ
กว่าสิแหลก
กว่าสิแหลกแล้วก็มันมีน้ำเด้ เราขอตำอยู่หลุมเนาะ
เออ
เพราะว่าเราต้องใช้แรง
เชียร์น้องปูนามื้อนี้ ใส่เผ็ดอีกบ่ น้องนามักเผ็ด
พริกอีกก็ได้
ใส่เผ็ด ต้องบักพริกแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ มันจั่งแซ่บเด้อ
มันจึงมีสีสันเนาะ
ต้องบักพริกแดง
ใส่พริกแดงจึงมีสีสัน กระเด็นไปได้นี่
ใส่น้ำอันนั้นติ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่แป้งนัวหลายๆเลย เพื่อบ่ให้กระเด็นเด้อ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆบ่ หรือว่าบัดแล้วจั่งให้กิน บัดแล้วจั่งเบิ่ง
ท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ตอนเราตำ
โอเค
ใส่ตามใจมักเลยเนาะ เพราะว่าให้เอาผู้นำมา
เบิ่งวิธีน้องปูนาตำเนาะ ใส่บักพริก ใส่ผักเทียม ขิงเด้ ใส่ขิงติบัดนี้
อ๋อ ขิงอ่อนเนาะ
ระวังอันนั้น สากสิขวมเด้ ขิงอ่อนปลายมัน
นี่เนาะ เอาบอกออกก่อนเนาะ
น้องปูนาใส่แว่นเพื่อบ่ให้บักพริกเข้าตา <laughs>
ผมอยู่นะทางหลัง ขิงเหยียดเกหน่อยหนึ่งนะ
ใส่น้ำตาลได้หลายหรอบ่ ใส่น้ำตาลได้หลายได้จั่งแซ่บ
โอเค
ใส่พอมันหอมส่ำนั้นก็พอแล้ว
พอแล้วบ่
แม่น ใส่พอมันหอมเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ได้เน้นขิงเนาะ เน้นแต่บักยม หา เอาตำเลย ใส่น้ำตาลได้หลายหรอบ่น้องปูนา
ใส่หลายแน่แหละเนาะ
ตอนทำอิฐ
ทำอิฐก็ใส่หลายแหละ แล้วใส่หลายๆอีกก่อนบ่ใส่หลายๆอีกบ่
ใส่หลายๆเลย ใส่หลายๆเลย เพราะว่าเราสิตำบักยมใส่เดะ
หมูผสมบ่
แม่น เราปรุงเรียบร้อยเลยจึ่งเอาบักยมใส่
เพราะว่าเราใส่น้ำปลาเลยบ่
โอ้ บ่ฟ้าวใส่ก็ได้น้ำปลาย้านเต้นเนาะ
แม่นเพราะว่ามีน้ำหลาย ใส่บักยมเนาะใส่ละหมากบ่ใส่แต่ละหน่อยเนาะ
ใส่ส่ำตำแหลกได้ น้องปูนาตำแหลกได้ส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น เพราะว่ามีของมีอันนั้นกันอยู่แล้วเดะ ใส่หลายๆเลย เพราะว่าตำน้ำตัวนี้แล้วเดะ สิตำเทื่อที่สองบ่ หรือแนวใด
ตามใส่หลายๆเนาะบาดเดียวเลยเนาะ เพราะว่าน้องบุญน่าอยากมันบ่แหลกขนาดนั้น
เคยกินบ่ท่านผู้ชมตำบักยม ตำบักยมใส่ขิง
เสร็จจะแหลกไหมเนี่ย <laughs> มันจะแหลกไหมเนี่ยท่านผู้ชม
ค่อยๆเนาะ ต้องพยายามเด้อตำบักยมนี่ใช้ความพยายามได้ ใจร้อนบ่ได้เนาะ เพราะว่าต้องตำเทื่อน้อยเทื่อน้อยให้มุ่นเนาะ ไผมักมุ่นส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ บางคนเขาบ่มักแรงเขาก็ตำหยวกใส่แจ่วซื่อๆ บางคนเขามักมุ่นเขาก็ตำให้แหลกๆเลย
ทีละหน่อยเขาตำทีละหน่อยเนาะ
น้องปูนาว่าถอกน้ำออกก่อน ตำบ่ละเอียดว่าซั่น
ถอกน้ำออก
ถอกน้ำออกก่อนบ่เป็นหยังเนาะ เวลาเฮาตำแล้ว แล้วเฮาก็เอาน้ำมาใส่คืน นี่ขั้นตอนสุดท้ายแม่นใส่น้ำปลาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ ผงใส่ขาแซ่บเด้
แม่น
น้องปูนาตำทั้งข้างก็ได้
เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะ
แม่น ตำบักยมนี่ยากเด้ น้ำหลายต้องเย็นออกก่อน
นี่ น้ำมันออกมาตลอด เฮาต้องได้เย็นน้ำออกก่อน
มา ตำมุ่นเป็นที่เรียบฮ้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาปรุงใส่น้ำปลาเนาะ
น้ำปลาขั้นตอนสุดท้ายเลย
เนาะ เพราะว่าใส่เกลือหลายแล้วเด้ ใส่หลายก็ย่านเค็ม
ยกให้เข้ากัน มาบาดนี้ เรียบฮ้อย
บ่วง
บ่วง
ใส่อันนั้นบ่ มือบ่
ใส่บ่วง เดี๋ยวน้องนาไปเอาบ่วงก่อน
ปูนาซิมเนาะ
ปูนามักหวานก็ใส่หวานอีก มักนัวใส่นัวอีก
ปูนาซิมก่อนเนาะ ซิมเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บเนาะ พอดีแซ่บแล้วเนาะ เฮาตักเลย เฮาตักใส่จานเลยเนาะ อ้าว
เด้ น้องนาได้หมากสีดาป่ามา หมากสีดาบ้านเด้อ หมากสีดาบ้านหน่วยน้อย บ่แม่นหน่วยใหญ่เด้ หน่วยใหญ่สุดส่ำนี้
หมากสีดาป่าเนาะ
มาชิม มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆ
อยากหวานๆ ท่านผู้ชม น้ำจ่วยๆ เนาะ
สีดาป่าเพิ่นแม่นบ่
มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มากินนำกันเด้อ
มา น้องนาชิม
หวานนะ
จวดๆ จ้า
รสชาติเป็นจั่งใดน้อ
ส้มหวานนัวเนาะ
สมหวานนัวครบสุดเนาะ
น้องปูนามักส้มหวานนัวเด้นี่ รสชาติส้มหวานนัวแบบจัดเนาะ รสจัดเข้มข้นดี เด้ เข้มข้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ รสชาติของน้องปูนานี่เข้มข้นเด้
แซ่บ ลองแล้วจะบ่ผิดหวังเลยเนาะ คำใหญ่ๆเลยเนาะ
กินส้มนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ แซ่บ ทุบทุบแซ่บ
น้องนาซบแตก ถ้าใส่ขิงกว่านี้แฮงสิเผ็ดเนาะ
หอมขิง
แล้วก็แบบเผ็ดขิงนะ
แบบมุ่นแบบบ่มุ่น
เพราะว่าหมากยมเฮาก็บ่ได้ส้มแฮงหั้นนะ ตำออกมามันก็เลยมีแบบรสหวาน
บางคนเขาก็ตำในจนมุ่นเลยนะ
เฮาบ่ได้ยำกลืนได้เลยเนาะ แซ่บขนาด
บ่ได้กิน 2 ปีละ จ้ำหมากยม 2-3 ปีละ ส่วนหลายจะจ้ำแจ่วเนาะ
น้องนาขึ้นไปปีนเอาอยู่เทิงหลังคาแต่เช้าพุ้นเนาะ
ยังบักม่วงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยังบักม่วง ม่วงเอามาเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งแบบเก่า เอามาเฮ็ดห้อย แบบเฮากินคาต้นเลยเด้อ บรรยากาศบ้านน้องนา
เดี๋ยวน้องนาจะขึ้นไปกินอยู่ต้นให้เบิ่ง
แม่น ไผอยากให้น้องนาขึ้นไปกินอยู่ต้นให้เบิ่ง คอมเมนต์มาเด้อ
คอมเมนต์มาเลย อยากให้น้องนาขึ้นไปปีนอยู่ต้นเนาะ
น้องนาแบกไว้ คอมเมนต์มาโลด ผู้ใดอยากให้น้องนาไปกินอยู่ต้น เขียนว่าน้องนาไปกินบักม่วงอยู่เทิงต้นให้เบิ่งแหน่ น้องนาไปกินบักยมเทิงต้นให้เบิ่งแหน่ บอกได้เด้อ
กินถืกขิง เผ็ด
ช่วงวิกฤต เฮ็ดกินแต่อยู่เฮือนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เผ็ดเนาะ
มื้อหน้าก็ลดความเผ็ดลงอีกหน่อยหนึ่ง น้องปูนาว่าเผ็ด
เพราะว่าขิงเราก็ใส่หลายเดะ
อ้าวเผ็ด เติมสีสันให้ท่านผู้ชม ตำบักยม คันผู้ใดมักแบบกินกับแจ่วแบบนี้ก็ปิดใส่หมากสดๆเลย
น้องผู้น่าตำแจ่วแซ่บเลยแจ่วเหนียวแจ่วเหนียวกินกับหมักยมเนาะ
มื้อหน้าตำแจ่วเหนียวเนาะ
แจ่วเหนียวกินกับหมักยม
ตำแจ่วนัวแจ่วเหนียวขึ้นไปปีนกินอยู่เทิงหั้นเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อบ้านน้องนามีกำแพงปีนขึ้นเทิงแล้วก็นั่งกินอยู่กำแพงก็ได้
เผ็ดเนาะ
น้องปูนาปกตินี่กินไวกว่านี้นะท่านผู้ชม สงสัยน่าอายบ่จักเดะ
<laughs> เผ็ดเนาะ
ปกตินี่กินไวนะ
น้องผู้น่าเผ็ดแหละ
คำสุดท้ายเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิดแล้วเด้อ
เบิดแล้วเนาะ
ถ้ามักช่องน้องนาเฮ็ดจั่งใดน้องปูนาถ้ามักช่องน้องนา
ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจของเราเนาะให้เรามีเฮ็ดคลิปต่อไปต่อไป ต่อไปอยากให้เราเฮ็ดคลิปหยังเกี่ยวกับหยังไปไสอยู่ไสกับไผอยากให้เราคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้น้องนาออกคลิปกับไผกับไผเนาะ
ถ้าน้องนาพาไปได้ก็สิพาไปเด้อไปเยี่ยมยามผู้นั้นผู้นี้บ่เอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดเดินทางนำบ่มากินนำบ่จั่งซี้เนาะ
แม่น
บอกได้เด้อใต้คลิปเนาะอ้าวส่ำนี้เด้อขอบใจท่านผู้ชมหลายๆที่ติดตามช่องน้องนาบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย ปั๊บ